ใครเคยทำอะไรไว้ สิ่งเหล่านั้นจะไล่ตามเป็นเหมือนเงา ความเลวทรามที่รุมเร้า อาจจะเผาความดีได้ไปหมดเลย กว่าจะรู้ ต้องร้อนรนเหลือที่จะทน หาคำใดเอ่ย
ไม่ต้องเจียวเอ้ย เจ้าว่าธรรมชาติ มันสดชื่นจริงไหม
เจ้าค่ะคุณหลวง
ธรรมชาติมันช่างจิ้มลิ้มมันหน้าตาเจ้าซะเหลือเกิน ข้าละมีความสุขยิ่งนัก เราสองคนก็ไม่ได้มาเดินตรงนี้นานแล้วนะ
มีพวกเองข้ามีอะไรจะมาบอกแหละ
เมียเหรอจ๊ะพี่ทองเกียว
นี่นะคุณหลวงจะเอาข้าเป็นเมียแต่งแหละ
เฮ้ยฝันไปเถอะอีทองเกียว ใช่ไหมไอ้เข้ม
ข้าวคิดเหมือนเองเลยล่ะ
บ้า ปากดีนะพวกมึง
คุณหลวงมา
นี่ทุกคน ต่อไปนี้ คุณหญิงระยะ จะเป็นคุณหญิงเรื่องของเรา ให้ทุกคนเรียกคุณระยะว่าคุณหญิง เข้าใจไหม
เข้าใจ
ขอรับ
บ้าคุณหลวงบอกว่าจะเอาอีฉันเป็นเมียแต่งเลยคะ
เจ้าค่ะ
และเนี่ยมาได้ยังไง
นี่นายทองเกียวเอ็งหยาบคายกับข้ามากเกินไปนะ ไอ้บุญไอ้เข้ม เอามันไปเคี่ยนเดี๋ยวนี้
ขอรับ ขอรับคุณหลวง
ไม่นะคุณหลวง อย่านะปล่อยสิปล่อย
นวลอิ่ม ไปทำกับข้าวบนเรือ
เจ้าค่ะ
น้องระยะไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
ค่ะ คุณพี่
โอ๊ย โอ๊ย
เคี่ยวมันต่อไป
โอ๊ย
เอาให้มันตายไปเลย
คุณพี่คะ พอแล้วค่ะ น้องขอนะคะ น้องคิดว่านางทองเกียวคงไม่ได้ตั้งใจ
หยุดเลยนะมึงเลิกเสือแซงได้แล้ว
ยังกล้าปากดีเลยนายต้องเกี้ยว ไอ้เข้มเคี่ยวมันต่อไป
ขอรับ
โอ๊ย โอ๊ย พี่ทองเกียว พี่ทองเกียวจ้าพี่ทองเกียว พี่ทองเกียว ดอกไม้สวยดีนะคะคุณหญิง
น้องระยะ
อะไรคะคุณพี่
พี่ขอไม่อิ่มเพื่อเป็นเมียอีกสักอีกคนจะได้ไหม
น้องคงห้ามอะไรคุณพี่ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะ พี่ดีใจจริงๆที่น้องระยะพูดพี่แบบนี้ ใจมาก
จะไปแล้ว
ไอ้บุญ ไอ้เข้ม
ขอรับ
เองสองคนน่ะไปรอข้าที่เรือนก่อน
ขอรับคุณหลวง
มีอะไรเหรอคะคุณพี่
พี่มีเรื่องจะมาขอน้องระยะสักเรื่อง
ว่าไงคะ
คือพี่อ่ะจะเอาจวน มันเป็นเมียบนเรือนอีกสักคนจะได้ไหม
ถ้ามันคือความสุขของคุณพี่น้องคงหายใจคุณพี่แน่หรอเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะระยะ
ค่ะ
พี่ดีใจจริงๆที่เจ้าตอบพี่อย่างนี้ พี่ว่าเราไปเดินเล่นกันดีกว่าไหม
ค่ะ
เดี๋ยวระยะ
ค่ะ
เจ้าอ่ะตั้งใจดีกับพี่เหลือเกิน พี่อ่ะ ก็อยากมีของตอบแทนเจ้าเหมือนกัน กำไรเนี้ยมีคุณค่ามากเลยนะ พี่อ่ะขอให้เจ้าเก็บไว้รักษาดีๆ
ขอบคุณค่ะ
ลิงยังคู่กับกล้วย มวยยังคู่กับเวที หวียังต้องคู่กับผม แต่เราสองคนอ่ะต้องคู่กัน
บ้าคุณพี่อะ
พี่ก็หยอกจะเล่นไปงั้นแหละ หิวข้าวยังอ่ะน้องระยะ
หิวแล้วเจ้าค่ะ
ไปเรากลับเรือกันดีกว่าเราจะไปกินข้าวกัน
สัญญา จะนานเท่าไร จะเก็บเรื่องราวเหล่านั้นในใจ จะคิดถึงเธอแม้เวลาจะหมุนไปเพียงไร จะเก็บรักที่มีไว้ เพื่อในวันที่ห่างกันไป
ข้ารักเองมากเลยนะ มากกว่าเมียคนไหนๆอีก จะเป็นของข้าแล้วเถอะ
อีอิ่ม มึงใช่ไหมที่ทำให้กูตกเป็นเมียคุณหลวงน่ะ มึงก็รู้กูไม่ชอบคุณหลวงนี่
ข้าเปล่านะข้าไม่ได้ทำ
อย่ามาตอแหลไหนจะพี่บูลอีกล่ะ
เองเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ได้ทำอย่างนั้น
นะ
พี่ก็รักเองไอ้จวน แต่เองอ่ะเป็นเมียคนหลวง
แต่ฉันไม่เคยรักคุณหลวงเลยนะ
อย่าร้องไปเลย เองอ่ะบุญวาสนาสูงถึงได้เป็นเมียคนหลวง อย่าร้องไปเลย
อีนางจวน มึงกับกูอ่ะจะเห็นดีกันแน่ เคี่ยมันให้ตายไปเลย จะได้เคล็ดหลาบ มึงอ่ะ ต้องโดนอีทองเกี้ยว ไอ้เข้มเคียดมัน ขอรับ
กูจะตามจองล้างจองผลาญมึงทุกชาติไป
มึงทำตัวมึงเองนะไอ้จวน
มันตัด
จวน จวน ข้าขอโทษ ข้าทำให้เจ้าตาย รู้ไหม ข้ารักเจ้ามากแค่ไหน ไม่
ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้ พูดไม่ได้
ระยะ พี่ไปกรุงเทพคราวนี้ คงจะไปสักพักนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณพี่
ขอบใจมากนะ ไม่ต้องห่วงว่าพี่จะนอกลู่นอกทาง พี่สัญญา พี่จะมีแค่เจ้า นึกถึงพี่อ่ะ ให้มองดูกำไรเอานะ
เจ้าค่ะ
พี่ลาก่อน ระยะ
เจ้าค่ะ
พี่กลับมาจากกรุงเทพแล้ว นี่คุณพิงค์ แกเป็นเมียใหม่บนเรือนของเรา
ในคุณพี่บอกว่าจะมีโจรเป็นคนสุดท้ายไงคะ ว่ายังไงนางเมียน้อย อยู่กับคุณพี่อ่ะมีความสุขมากสินะ
คุณหลวงคงอยากจะกินน้ำพริกถ้วยใหม่ คงเบื่อน้ำพริกถ้วยเก่ามั้งคะ
นี่แกกล้าดียังไงพูดอย่างนี้กับฉัน รู้ไหมฉันเป็นใคร ฉันเป็นคุณหญิงใหญ่ของบ้านนี้นะ
ดิฉันออกจะสวยและสาว สวยกว่าคุณระยะตั้งเยอะค่ะ
แกก็เป็นได้แค่เมียน้อย
เดี๋ยวพวกเอง
ขอรับ
ข้าเนี่ยมันได้ออกบ้านออกเรือนมันแรมปี ตึกรามบ้านช่องมันขึ้นเต็มกันไปหมด ที่ทางเยอะแยะ ที่ทางข้าก็มี เมื่อไหร่จะมีลูกไว้อุ้มเดินเล่นบ้างวะ นึกแล้วก็อยากจะมีลูก
คุณหลวงเจ้าคะ
ว่าไงนางอิม
อีฉันท้องเจ้าค่ะ
ฮะจริงหรือโอ้ยพูดไม่ทันคำขาด
จริงเจ้าค่ะ
ข้าก็มีลูกดังสมใจ จะได้พาวิ่งเล่นทะละ แม่ดีใจจริงๆเลย โอ้ได้อุ้มลูกอุ้มหลาน
คุณพี่เจ้าคะ
อ้าวว่าไงละระยะ
เรากำลังจะมีลูกด้วยกันแล้วนะคะ
ฮะ ดุจจะมาก็มาพร้อมกันเป็นคู่เป็นแฝด โอ้โหอย่างนี้ บ้านจะได้ไม่เหงา
คุณหลวงเจ้าคะ
ว่าไงล่ะพิง
พิงยังไม่มีลูกให้คุณหลวงเลย พิงขอไปเอาหลานมาเลี้ยงสักสองคนได้ไหมคะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพากันมาเยอะๆครอบครัวใหญ่ๆบ้านจะได้ไม่เหงามีที่มีทางก็พาวิ่งเล่นกันโอ้ยดีใจจริงๆเลย ว่าไหม ขอรับ บรรยากาศสดชื่นอย่างเงี้ย เราสองคนไปทำบุญกันดีไหมแม่ระยะ
ก็ดีเหมือนกันเจ้าค่ะคุณพี่
ดีดีดีเอาหนูยิ้มกลับมาแล้วเลยลูก
อ้าวหนูยิ้ม
คุณแม่สวัสดีค่ะ
นั่งก่อน
แม่คิดถึงแม่มากเลยอ่ะไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีแน
โหไม่เป็น่ไรนะ
สวัสดีค่ะคุณหลวงสวัสดีค่ะคุณพี่ระยา
หวัดดีหวัดดี
หนูแก้วสวัสดีคุณพ่อกับคุณพี่ระยาสิคุณพ่อคุณระยะสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดดีลูกหวัดดี โอ้ยไม่เจอกันนานเป็นสาวกันแล้วล่ะลูก
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหลวง สวัสดีค่ะคุณพี่ระยา
หวัดดีหวัดดี
ดิฉันพาหลานสองคนมาให้ท่านเจ้าคุณดู
เออหวัดดีหวัดดีเป็นไงกันแล้วล่ะเองสองคนน่ะ
หลานทั้งสองคนเป็นทหารทั้งคู่เลยค่ะ
โอ้ดีดีดีได้รับราชการดีเหมือนกัน
เอากราบลาคุณหลวงสิ
อ้าวกลับแล้วล่ะลูกหวัดดีหวัดดีหวัดดี อ้าวหนูยิ้มทำอะไรอยู่ล่ะลูก เออ
กูจะตามจองล้างจองผลาญมึงทุกชาติไป
เป็นไรแล้วลูกหนูยิ้ม เอ้า หนูยิ้ม หนูยิ้ม ตั้งแต่เกิดมาทำกับเราแปลกๆมาตลอด เหมือนโกรธแค้นเรามาก่อน เอ๊ หนูยิ้มเขาเป็นอะไรของเขานะ
อ๋อ ที่หนูยิ้มมีนิสัยก้าวร้าวและเกลียดคุณหลวงขนาดนี้ก็เพราะว่า หนูยิ้มเป็นจวนในอดีตชาตินี่เอง ไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่าง หนูยิ้ม
มีอะไรก้า
ฉันรู้ว่าเธอคือจวนกลับชาติมาเกิด
นายรู้ได้ยังไง
เพราะว่าฉันได้นั่งสมาธิและได้เห็นภาพที่โจรกำลังถูกเฆี่ยน และก่อนที่โจรจะตายโจรได้พูดว่าจะจองล้างจองผลาญคุณหลวง
ขอบใจมากนะก้าฉันขอบใจจริงๆ
ไม่เป็นไร
เฮ้ย ไอ้เผา
ขอรับ
เอ็งได้ยินแบบปู่ว่าวะ
กระผมก็ได้ยินอย่างนั้นขอรับ
ไม่ได้การละ งี้ต้องไปรีบไปบอกคุณระยะปะ
ไปดีกว่า คุณปู่ระวังลื่นครับ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย มากันหลังเคสกันใหญ่แล้วไอ้หนู
เรื่องอะไรกันคะคุณพี่
นี่ ลองระยะรู้หรือเปล่าทำไมหนูยิ้มอ่ะถึงเป็นอย่างนี้ เพราะจวนอ่ะกับชาติเป็นเกิดมาเป็นหนูยิ้ม
จริงเหรอคะคุณพี่
พี่ลองถามให้เผาดูดิ
จริงหรือเปล่า
ครับ จวน ข้าขอโทษจริงๆขอโทษข้าผิดไปแล้ว เอ็งอภัยให้ข้าเถอะ เลิกตามจองล้างจองผลาญข้าสักที จวน
ปู่ครับ
ว่าไงล่ะไอ้เผา
ผมว่าเรามาเล่นทายคำถามดีกว่าครับ
เออดีเหมือนกัน
คือผมมีปลาสองตัวเพื่อนขอผมหนึ่งตัวผมจะเหลือกี่ตัวครับ
ก็ต้องเหลือหนึ่งตัวสิวะ
ผิดครับเหลือสองตัว
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ให้เพื่อนไป
เออ เอ็งพูดอย่างนี้ก็ดี ข้ามีเรื่องจะคุยกับเอ็งเหมือนกัน อ้าว เจอไอ้ก้าวพอดีเลย ก้าวเอ้ย ผมมีเรื่องจะคุยด้วย
ครับ
ข้าก็อยากให้เอ็งสองคนอ่ะมีฝั่งมีฝากันบ้าง ข้าก็อยากให้เอ็งสมหวังกับหนูยิ้ม ข้าก็อยากให้เอ็งสมหวังกับไอ้แก้ว เอ็งทำให้ข้าได้ไหมวะ ได้
ได้ครับ
เฮ้ย มันหนักแน่นมันจะเป็นทหารนะดิ ได้ครับเออ
ได้ครับ
ดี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 แม่ปู่ชอบดิ เชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆไปกินข้าวเลยกันดีกว่า
อ้าวพี่เทา นั่งก่อนสิจ๊ะ
น้องแก้ว พี่เห็นดอกไม้นี่สวย พี่เลยเด็ดมาให้น้อง
ขอบคุณจ้า สวยจังเลย ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม
ก็เป็นคำถามอยู่ข้างใน หากเป็นเพราะฉันนั้นทำไม่ถูก อาจต้องตอบฉันไหม ให้ข้ามากับมึง เมื่อรักฉันเกิด ขอพอแล้วใจ ใจที่มีให้ใครและใคร ฉันพบแต่ความผิดหวังพบแต่ความช้ำเมื่อรักฉันเกิด รู้ไหมมันเป็นไร เมื่อรู้ว่ารักไม่กลับมา แค่อยากจะหนีมันไปไกล หนีมันไปไกล ฉันคงไม่หันกลับมา แค่อยากจะหนีมันไปไกล หนีมันไปไกล ก่อนที่เธอ
ลาบ้านช่องเมื่อไหร่จะได้อุ้มลูกสักที
ของใจ ของคน ฉันให้ค่ากับเขา แต่เขานั้นไม่เอาเมื่อรัก ที่เกิด เขาพอแล้วใจ
โอ้ มึงพูดอยู่สองประโยค
ใครและใคร ฉันพบกับความผิด
ไอ้อ๋อพูดเปล่าอ๋อเล่นเปล่าอ๋อเล่นเปล่าฉากเนี้ยไหนไหนอ๋อลองเล่นดิ
ตามมันออกไปปะ
อ๋อลองเล่นอ๋อลองเล่น
มีมีดเห็นเหรอหรือยังไงตามออกไปปะ
อ๋อลองเล่นลองเล่นก่อนเผื่อได้
รู้ไหมมันเป็นอย่างไร เมื่อรู้ว่ารักไม่กลับมา
3 2 1ไป
ตกใจกว่านี้ เหมือนตกใจกว่านี้กูนึกว่ามันหลับ นานไหมปะ นานเลย นั่งนานๆอ่ะนั่งมึงนั่งสัก
แล้วมึงจะเห็นอะไรฮะมึงดูดิมึงจะเห็นอะไร
อะไรอ่ะ นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำรอยรักรอยบาปเย้ กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้ยจะกลับบ้านกันกี่โมงแล้วเจอกันเย้ อย่าเพิ่ง มันไม่ได้ยินมึงไปใกล้ๆก่อน
อยากจะ
โอ้ยมึงมันติดนิ้วกูเมื่อกี้อะ
อยากรู้ว่าฉันไร้ค่า แค่อยากจะ ก่อนที่เธอจะย้อนกลับมา ทำลายฉัน
อะไรเป็นลูกดูแล ลูก ใครทำให้ลูกดีวะ
ก็มันต้องเดินมาก็ต้องวนไปหาอยู่ดีปะวะ ทำไมมองไม่เห็นมัน
ที่นั่งอยู่ก็มีเขามีเบาะไว้อย่างนั้นนะครับ ถ้าใครอยากจะ
ที่หนูยิ้มมีนิสัยก้าวร้าว
ลุกขึ้นมาสนุกก็ได้นะเขามีไว้เท่ๆเท่านั้นเองเราควรจะกระโดด
หนูยิ้มเป็นจวนในอดีตชาตินี่เอง ผมน่าเท่ใจ
<laughs> จริงๆแล้วที่ข้างล่างถ้ามันเข้ามามากอาจจะอันตรายแต่ว่ากระโดดตรงนั้นก็ได้นะคนที่นั่งอยู่ถ้าอยากจะกระโดดนะครับไม่ว่ากัน
เอ้าเจอไอ้ก้าวพอดีเลย
เดี๋ยวถ้าเบาะพังก็ผมจ่ายเอง
เออ ข้านี่เลยจะคุยน้องส้มพอดีเลย
<laughs>
แต่ว่าคนเดิน ใช่เลยครับ